สวัสดีพี่น้องสวัสดีด้อครับสวัสดีตอนเช้าคร้าครับผชมบ้านทุงครับผมมอนี้อากาศหมอกโล่งครับผมพามาหาอ่านกินครับผมผู้ใดอยากกับบ้านสงการผู้ใดอยากกินลาบเป็ดเนี่ยเนี่ยเป็ดเทปบ้านเฮาเป็ดเทบตัวใหญ่ตัวละสองกิโลสามกิโลนี่พี่น้องลาบ ลาบเป็ดลาบเป็ดลาบเป็ดเทพอย่างเป็ดเทพหัวท่าบีนีท่าบัวขาจาวาเนี่ยของแสบเด้พี่น้องมาตรงได้กินลาบเป็ดลาบเป็ดเสลภูมิลาบเป็ดเทพเสลภูมิขุนอย่างดีเลยครับผมหรือสิกินรุ่นนี้วะครับผม รุ่นนี้กินกินได้ทั้งกระดูกครับผมนะไก่ขมี่พ่ได้อยากไปกินอยู่พี่น้องนี่มาเด้อมาเด้อกูได้มายามทิราบเป็ดเทพให้กินครับผมน,นี่ราบเป็ดเทพสู้กินพี่น้อง ตอนนี้ให้เขาให้เขากินชุ่มือครับผมบำลุ่งไว้้าลาบใส่สงการครับผมโอเคกอไก่กะพ่อที่ต้มพ่อที่อบอยู่พี่น้องเนี่ยอบได้ครับผมตัวงาม อบปีบพี่น้องอยากกินตัวไดซีเลยครับผมเดี๋ยวสิอบให้กินครับกับเช้าหมอกลงครับวันนี้อากาศบ้านทุ่งก็หลังจากที่ฝนตกไปเมื่อวานนะครับผมทำให้ท้องทุ่งก็เริ่มเขียวห่้าก็เริ่มให้แตกปงออกมาให้กลวยเล็มเนาะให ไฟเลมนะครับไฟเลมย่านะครับอ,อันนี้ก็ผูกพังไปการตามการเวลานะครับมันรั่วก็เลยเอาหม้อเอาอะไรมาไว้ตรงนี้ก็เลยเอาผ้ายางมาคุมนะครับเพราะฝนตกครับผม วันน,นี้นี่ก็ตื่นเช้านิดนึงครับผมตื่นเช้านิดนึงตื่นเช้า,ชาขึ้นมาก็มากินอะไรโอวัตกินโอวันตีนกับคุณแม่กินโอวันตินเลยลูกค่ะแล้วหนูไม่กินข้าวเหรอฮะ อย่าลืมกินข้าวนะอยากกินโอวันตินแม่ช่วงโอวันตินให้คุณหมอว่าอยากกินยังก็กินเลยให้ให้กินเลยคุณหมอสั่งวะเมียหมอสั่งว่าถ้าเขาอยากกินอะไรให้เขากินเลยดิแวเพียร์กินได้แต่อย่ากินเยอะก็ไหนยอก็เรียกว่าถ้าลูกอยากกินลาบกินก้อยอัไนดี๋ให้กินอยู่บ่ แม่เพิ่วมาให้กินลวดมาทันฮะถ้าหลับดิฟกินได้ยู่บ่กินพรอะได้แนละ้ว่มีแถวเอา้ามอว่าให้ถ้าเขาอยากกินอะไรให้เขากินเลยเนาะบรรยากาศจค่บราาบรยากาศมาฝากพี่ฝากน้องตอนเศร้าครับผมแต่ว่ามือนี้ก็คือยังซีออบอ้าวอีกเลวพี่น้อง เพราะว่มามันสีเข่าเดยอนเมษาแล้วเนาะก็เป็นธรรมดาแหละที่อากาศห้อน 30, 40, 40สามสิบสองศานี่แหละชิวๆครับถ้าใครมาสงการก็อย่างอื่นนะถ้ามาสงการข้อที่หนึ่งคือเตรียมอะไรมารู้ไหมเนี่ย ถ้ามาสงการเตรียมอะไรมาเาไม่ใช่ร่กายไม่ใช่เงินถ้าไม่มีเงินจะไปซื้อตั๋วเติมน้ำมันมาได้ไงใช่ไหมล่ะค่ะก็สองก็เตรียมร่างกายก็สามก็เตรียมเสื้อผ้าก็สี่ก็เตรียมใจว่าต้องไปเจอเหตุการณ์อะไร หนึ่งเหตุการณ์เหตุการณ์เหตุการณ์อะไรล่ะรุปม,ม,มาตุมเนาะรุปม,ม,มาตุมเหตุการณ์ขออืข่อยคอดเหล่านี้เหตุการณ์ขอมาจากกรุงเทพสักิสักกักสักแบนสักกลมสัก,กวดขอ เราเขาหน่อยจะก,กวดเนี้ยมาจากกรุงเทพไหมแม่เพื่อนเอินกินเขายัางยอขอพรได้ขอพอขอพอขอลาบไปแนะ่จะไปฝากมันมากมากตัวฝากผู้เฒ่าดอกนีม่มันมากมากคอยมันเจ๊งไม่ก็ได้ดอกคอยมันจำมันนี่มันต้องเอาหลายเด้อแค่หอดเหราขาวใช้เอ็มลอยน้ำนแ,แหนะแพรแพร เฮ้ยคือจังสิดมานเนาะใส่ท่องกระเซ็นไงเนาะอีหล่าเนาะไ,ไปเฮ็ดยังละแพะยุบฝุ่นขายของดีบ่ละลูกฮะอันดับสองกระชออันดับสามกอฮะได้ลูกได้เต่าจะข้นหวาน,นคือผู้งามผู้ดีแท่าอีหล่ามึงที่หล่าไม่ไงละอ่อนช้อนท่องโตโด,ดีเอามา <laughs> เอาเอาท่องลูกมาใส่แต่ว่าลูกว่าเอามา งานเอามาเอาท่องดูไปเชยท่องดูไปใช้เอ็นี้เอามาเอาแม่อะไรบันนี้เอาใส่อ็นจะถอดแม่แม่บอกว่าอย่าให้ถอดฉันถอดแล้วหายแล้วโบมีใส่อีกเดี๋ยวไหนลุงไห้มาเนี่ยนี่เขาไมีน้ำกินบะระเมียเดี๋ยวไปสีเอาบอกมัเดี๋ยวยายเสียวเขาแหงดอกเด้อ ยักสอบสองสบอีหล่าเอาไปกินกรุงเทียบเด้อฮะเงียบเงียบแต่ว่าตอนนี้เอาไมา่ย่ายก่อนย่าย <c oughs> ไปใช่นี่ร้านชาก,ก่อนย่ายติดไปอร่อยเนี้ยเอามาเดี๋ยวย่ายเอาเข่าให้ <c oughs> <c oughs> ไปบายนี่ๆเตรียมตัวไปโรงเรียนค่ะเจอกันอะไรลูกโหพอนีนี่กินน้ำครับตอนเช้าๆพูดว่าอะไรครับภาษาอังกฤษไม่ใช่ตอนเช้าๆกู๊โอเคครับ บายซีย <Bye. S 1> mm ูเตียนทูมโร่พูดเบาภาษาอังกฤษยอย่งก็เบาเบาออกมั้ง่ยไ <c oughs> ปถนอัดไปก่อนครับ